ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเด่นวาไรตี้นะครับ ก็ มีเรื่องจะมาบอกกล่าวนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ คือ เกี่ยวกับ เงินช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ 15,000 บาทนะครับ ที่ทางรัฐบาลจะเยียวยามานะครับ ได้ยินจาก เกษตรกรหลายๆท่านนะครับ ว่าไม่ต้องทำ อะไรเลย เพราะว่าเราได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวทางรัฐเขาจะโอนเงินมาให้ 15,000 บาท ตามที่เป็นข่าวนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ จริงๆต้อง จากการติดตามข่าวสารของธกส.นะครับ เขาแจ้งมาว่าต้อง เข้าไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ ขึ้นทะเบียนกันตั้งแต่ปี 62 นะครับ ก็ ซึ่งขั้นตอนก็ซึ่งวิธีการก็มี 2 วิธีการคือไปปรับปรุงเดินทางไปด้วยตนเองนะครับ ไปปรับปรุงทะเบียนด้วยตนเองที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหรือไม่ก็ตัวแทนเกษตรกรนะครับ โดยนำเอกสารหลักฐานพวก สำเนา บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน แล้วก็พวกเอกสารที่เราทำกินอยู่นะครับ ไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางนึง ซึ่งสะดวกกว่า คือไม่ต้องเดินทางไปครับ ก็เป็น ทำผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเราจะมาพูดกันในวันนี้แหละครับ เนี่ยครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กดตรงไอ้รูปเมฆนี่แหละครับ เป็นการโหลดครับ ก็เดี๋ยวรอสักพักนึงนะครับ ต้องเตรียมนะครับ ที่จะมาลงทะเบียนก็จะมี สมุดเล่มเขียวเราครับ สมุดเกษตรกร แล้วก็ สมุดบัญชีธกส.นะครับ สมุดบัญชีธกส.ของเรานะครับ แล้วก็รูปถ่าย ถ้า ท่านใดทำนาก็เป็นรูปถ่ายแปลงนานะครับ เปิดเลยครับ ถ้าทำสวนมะม่วงสวนผลไม้ก็ ไปถ่ายมาเก็บไว้ในเครื่องนี้แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีให้โหลดรูปภาพลงไปด้วย แล้วก็ใส่เลขบัญชีธกส.ไปด้วยนะครับ รอสักครู่ครับ เนี่ยครับพอกดเรียบร้อยก็ครับให้เหมือนกันทั้งบนทั้งล่างก็กดเข้าสู่ระบบครับ ครับเนี่ยครับก็เป็น หน้าตาของแอปนะครับที่เราโหลดขึ้นมานะครับ ก็ มีแค่ไม่กี่ข้อเองนะครับ ก็เข้าไป กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ กรอกให้ครบครับมีช่องไหนก็ติ๊กติ๊กติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็เตรียมข้อมูลที่เขาส่งมาให้ด้วยนะครับ ใบรายงานผลนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ ส่งตึ้งไปเลยครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น ขั้นตอนตั้งแต่นะครับ การโหลดแอป มาใช้นะครับแอป Farmbook แล้วก็วิธีการกรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งมีไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แต่ที่สำคัญเลยก็คือต้องเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับ เลขบัญชีธกส.นะครับ สมุดเล่มเขียวเรานะครับ แล้วก็รูปถ่าย ครับเพื่อที่จะโหลดในแอปเนี่ยนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็ที่ยังไม่ได้เข้าไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับ อาจจะได้ความเข้าใจผิดหรือว่า ได้ยินได้ฟังมาจากหลาย ๆ ท่านว่าไม่ต้องเข้าไปทำอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเงินก็จะเข้ามาเดี๋ยวเขาจะโอนเงินให้เลย จริง ๆ ไม่ใช่นะครับ ต้องเข้าไปปรับปรุงทะเบียนก่อนนะครับ ต้องเข้าไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน แล้วพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็รอรับ SMS ซึ่งทางธกส.จะแจ้งมานะครับ มี 3 ช่องทางนะครับ ที่เขาจะแจ้งมามี SMS นะครับ มี Line นะ แล้วก็มี Gmail นะครับ มี 3 ช่องทางนะครับ ที่จะแจ้งเรามาเขาอาจจะนัดแนะอีกทีนึงว่า เงินจะเข้าเมื่อไหร่หรือต้องทำอะไรยังไงต่อไปอย่างเงี้ยครับ ซึ่งคิดว่าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยขั้นตอนรับเงินเนี่ย คงไม่นานเหมือนขั้นตอนเยียวยาที่ว่าเกี่ยวกับพวกอาชีพนะครับ เพราะว่าอันนั้นรัฐบาลต้องมากลั่นกรองหลายอย่างนะครับ มีหลากหลายอาชีพ แต่อันนี้เกษตรกรเนี่ยเราได้ลงทะเบียนไว้แล้ว มันมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว คือมีฐานข้อมูลอยู่แล้วครับ ซึ่งคิดว่าเร็วนะ เร็วแต่เขาคงจะ แจกจ่ายตามลำดับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คงแจกจ่ายตามลำดับก่อนหลัง นะครับ ยังไงก็ รีบๆเข้าไปทำนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ให้เป็นปัจจุบัน เพื่อรอรับ แจ้งจากหน่วยงานราชการนะครับ สำหรับวันนี้ก็มี เรื่องราวมาบอกกล่าวด้วยความห่วงใยแค่นี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับผู้อื่นก็ช่วยฝากกดแชร์นะครับ กดแชร์แล้วก็ กด ติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นการเตือน เพื่อว่าครั้งหน้าจะได้มี คลิปดีๆนะครับ ที่มีประโยชน์กับพี่น้องเนี่ย มาแจ้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ